ค่ะสวัสดีค่ะ FC ทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแหม่มพารวยค่ะมื้อนี้แหม่มพารวยเดินทางมาที่วัด พระอาจารย์โต้งเด้อค่ะพี่น้องเด้อซึ่งมาตามหาแนวทางตัวเลขฝากตอนพ่อแม่พี่น้องค่ะซึ่งงวดที่ผ่านมาของ พระอาจารย์โต้งก็เข้าพี่น้องแต่แอดบ่ได้มาติดตามค่ะงวดนี้แอดก็เลยมาติดตามแนวทางตัวเลขฝากตอนพ่อแม่พี่น้องค่ะ ค่ะ หาจังไดกะมาไปกราบนมัสการพระอาจารย์นำกันค่ะพี่น้องตามแอดมาค่ะ นมัสการค่ะพระอาจารย์
ครับเจริญพรเด้อโยมแม่
ค่ะสาธุค่ะ
มาตามตัวเลขเนาะ
ค่ะ
งวดเมื่อกี้มันบ่ได้มานำอันนั้นเนาะแม่
อาจารย์
เอาวางลงกันได้แม่ งวดเมื่อกี้ <laughs> งวดเมื่อกี้มันบ่ได้มาตามตัวเลขค่ายากเนาะ
ค่ะ
พูดถึงว่างวดเมื่อกี้นี่ก็เขามันก็เข้าทั้งบนทั้งล่างแล้วแม่
ค่ะ
เอาเลขคำนวณ คำนวณ95 บนแล้วก็เขาเลขฝัน
ค่ะ
ว่าลูกฝันว่าผู้เฒ่ามาเขียนให้งวดเมื่อกี้นี่เขียนให้892
892
แม่นตัดเหรียญก็8292 เนาะมันก็เข้า92อยู่
ค่ะ
เอาทั้งหมดทั้งล่างแต่มันเพิ่นซื้อบ่ได้แม่งวดเมื่อกี้นี่เป็นเลขกันเลขอัน
ค่ะ
ผู้ใดก็ได้ผู้บ่ได้ก็บ่ได้
ค่ะ
แต่งวดนี้ก็ กันว่าพูดถึงว่าปีใหม่กันว่าเลขคำนวณนี่ลูกคำนวณมานี่ก็ ตั้งแต่โดนเติบแล้วล่ะตั้งแต่ปีเมื่อกี้พุ่นน่ะ
ค่ะ
แต่มันก็พลาดหน่อยพลาดอยู่3งวดที่ว่ามันพลาดคำนวณมาหลายงวด แล้วบัดนี้ ก็ว่าคำนวณมามันจะได้บน4คู่
ค่ะ
ล่าง4คู่ ของเงินที่ว่าเคยคำนวณมาแต่งวดเมื่อกี้มาปีใหม่มานี่ มันได้บน4คู่ล่าง2คู่
ค่ะ
มันเป็นที่ว่า8ที่ว่าจริงๆมันจะได้4คู่บน4คู่ล่าง4คู่
ค่ะ
แล้วบัดนี้ มางวดเมื่อกี้มันได้บน4คู่ล่าง2คู่ แต่บัดมางวดนี้แห้งแปลกกว่างวดเมื่อกี้อีก
ค่ะ
คล้ายๆว่าวันคล้ายๆบนล่างตัวเดียวกัน
ค่ะ
ที่ว่าคำนวณออกมาแล้วเป็นตัวเลขตัวเดียวกันแค่กลับกันนี่ซื่อ และไว้ว่าได้บน3คู่ล่าง4คู่
ค่ะ
แต่จะมีเลขฝันนี่ก็เพิ่ง มี2ช่องเอาไปเช้านี่แหละ
ค่ะ
แม่ก็เป็นช่องที่3
ค่ะ
เพราะว่านั่น ช่องงูโยมพอหลายๆเพิ่นกันยังได้พากันได้เลข3ตัวอยู่
ค่ะ
เลข3ตัวนี้เป็น ลูก นั่นพ่อพุทธแฮมาเขียนให้
ค่ะ
ในความฝัน แต่งวดเมื่อกี้นี่บ่รู้ว่าเป็นพ่อตาทิพย์หรือพ่อพุทธแฮ
ค่ะ
เพราะว่าเพิ่นมาในอีกร่างหนึ่งของเป็นรูปของผู้เฒ่า
ค่ะ
ผู้ชายมาเขียนให้ งวดเมื่อกี้นี่เขียนให้892
ค่ะ
มันเป็นเขา92 วันนี้ก็ฝันว่าอันนี้บ่แม่นผู้เฒ่าผู้ใดแต่เป็นในมาในร่างของพ่อเรา มาเขียนให้สามตัว
ค่ะ
ของงวดนี้ จะมีเลขที่ว่าของ อันนี้คือตัวเลขแม่
ค่ะตัวเลขของงวดนี้เนาะค่ะเนาะ
แม่นตัวเลขของงวดนี้ของ
ค่ะ เดี๋ยวแอดจะแพนกล้องให้เบิ่งเด้อค่ะพี่น้องเด้อ
ข้างบนครับ ข้างบนจะเป็นเลข คำนวณ
ค่ะ
และจะเป็นคำนวณที่ว่า แปลกที่ว่าบนล่างมันตัวเดียวกัน
ค่ะ
แล้วไว้ว่าตั้งเลขฝันเลขคำนวณน่ะ มันเป็นตัวเดียวกันหมดอย่างนี้อยู่ในนั้นมันบังเอิญตรงกันโพดอะแม่เห็นบ่
ค่ะ นี่เด้อค่ะพี่น้องสำหรับแนวทางตัวเลขของพระอาจารย์โต้งค่ะซึ่งงวดที่ผ่านมาเป็นเลขคำนวณเข่าเนาะค่ะเนาะ
ครับเขาบนเขา 95
ค่ะ เข่าเก้าหาเนาะค่ะ
แม่นเลขล่างกับเขา92เลขฝัน
ค่ะ ค่ะ ซึ่งงวดนี้พระอาจารย์เพิ่นก็เน้น3ตัวไปที่375เนาะค่ะเนาะ
ครับ
ค่ะ
375เป็นเลข ขันว่าพอเรามาเขียนให้
ค่ะ
มันตรงกับเลขคำนวณพร้อมเลยแม่
ค่ะ
เห็นบ่เลขคำนวณบน79 77ล่างเป็นมาเป็น97
ค่ะ
77เพื่อ
ค่ะ
มันเลขตัวเดียวกันเบิ่งอยู่นี่แม่
ค่ะ
ที่ว่า91นั่นมอเตอร์ไซค์เมื่อวานนี่ ยังจำน้องออได้อยู่เนาะ
ค่ะ
น้องออที่ว่านั่น พอตาทิพย์เรามาเทียม
ค่ะค่ะค่ะ
เป็นมาเมื่อวานนี่ล่ะมาถามข่าวเพราะว่าลูกไปฉีดวัคซีนมาก็เลยไข้ก็เลยว่าจะเฮ็ดขันน้ำมนต์เลยบ่ได้เฮ็ด
ค่ะ
เราก็เลยมาถามข่าวกันพอเลยมาเทียม ก็เลยถาม
อืม ค่ะ
พอตาทิพย์เมื่อวานนี่ล่ะ พากันนั่งถามกันกับโยมหลายคนอยู่
ค่ะ
ถามว่าเลขที่ว่าลูกว่าเป็นเขียนไปเนี่ยมันแมนมันมีตัวออกของงวดจะมาถึงนี่บ่มันมีบ่พอถามพอตาทิพย์เราเมื่อวาน
ค่ะ
แล้วเราก็ว่ามี
ซึ่ง
91 91นั่นที่ว่า มันเลขฝัน ที่ว่า91ที่ว่าลูกเขียนนำเลขฝันนั่น เป็นเลขที่ว่าพอตาทิพย์เราออกมาเมื่อวานนี้
อ๋อค่ะค่ะค่ะ
91แล้วมันตรงกับเลขคำนวณพร้อม
โอ้ค่ะบังเอิญมาตรงกันกับเลขคำนวณเนาะค่ะเนาะ
แม่น ใช่ไหม
ค่ะ
ว่าอยู่นี่เป็นเลขที่ว่าตรงกันหมดเลขทั้งนั้นื
อ มค่ะเป็นเรื่องที่แปลกนะพระอาจารย์เนาะ
แม่น
บังเอิญมาตรงกันกับ
ตรงกับเลขคำนวณพร้อม
คำนวณค่ะพี่น้อง
และคำนวณนั้นงวดนี้บนล่างเป็นตัวเดียวกันบัดนี้
ค่ะ ค่ะสำหรับท่านใดเขามาแล้วกะพิจารณาเด้อค่ะพี่น้องเด้อบังเอิญตรงกันทั้งเลขคำนวณทั้งเลขฝันของพระอาจารย์ค่ะพี่น้อง
แม่น
ค่ะ ซึ่งพระอาจารย์เพิ่นก็เน้นไปที่375 3ตัวนะคะพี่น้อง2ตัวเพิ่นก็เน้นไปบนเน้นที่91ล่างเน้นที่97ค่ะพี่น้อง
แม่น ที่ว่าลูกสี่เหลี่ยมไว้ให้คือว่าลูกมัก
ค่ะ
แล้วลูกเน้นงวดเมื่อกี้ลูกก็เน้นให้อยู่92ก็ได้
ค่ะ ค่ะ เสียดายแอดบ่ได้มาตาม ให้อาจารย์งวดที่ผ่านมาเนาะค่ะแอดกับมือนี้ก็เลยมีโอกาสเดินทางมาตาม
ครับ
ของพระอาจารย์ให้ FC ได้เบิ่งกันค่ะพี่น้อง เก็บไปพิจารณาเด้อพี่น้องเด้อพระอาจารย์เพิ่นเน้นไป เลขฝัน375เม็ดเดียวค่ะพี่น้องซึ่งเลขคำนวณพระอาจารย์เพิ่นเน้นไปที่91บน97ล่างค่ะบังเอิญเลขคำนวณกับเลขฝันตรงกันค่ะพี่น้อง เป็นความบังเอิญหรือว่าจังใดค่ะพี่น้อง
แม่น แต่เลขคำนวณนี่ มันจะน้อยนักน้อยหนาที่ว่าลูกคำนวณมาจะตรงกันแบบนี้แม่
ค่ะ
มันจะบ่เป็นแบบนี้นี่ล่ะงวดที่สอง
ค่ะ ค่ะ
งวดที่สองกันว่างวดเมื่อกี้แบบที่ว่าลูกว่าไป ของงวดเมื่อกี้นี่
ค่ะ
เลขคำนวณ
ค่ะ
ที่ว่ามันเข้า95
ค่ะ เดี๋ยวเบิ่งของงวดเมื่อกี้นี้เด้อค่ะพี่น้องเด้อซึ่งงวดเมื่อกี้มันเข้า95เป็นเลขคำนวณของพระอาจารย์ค่ะให้เบิ่งสถิติงวดที่ผ่านมาเด้อค่ะพี่น้องเด้อ
แม่น
ค่ะนี่ค่ะ
พอคำนวณมามันจะได้บน4คู่ล่าง 4คู่แต่มันแปลกปีใหม่มันนี่มันลูกคำนวณมาได้เป็นแบบนี้
ค่ะ ค่ะ
ตั้งที่ว่า09นั่นแหละ
ค่ะ นี่เป็นงวดวันที่17มกราคม65เด้อค่ะพี่น้องเด้อซึ่งเลขคำนวณพระอาจารย์เพิ่นเข้า95ค่ะพี่น้องค่ะ
แม่น
นี่ก็เป็นงวดนี้บานค่ะพี่น้อง ค่ะ
เลขฝันลูกบ่ได้เขียนลงนี่ของงวดเมื่อกี้ในแผ่นนั้นลูกบ่ได้เขียนลงนี่คือ
ค่ะ ซึ่งพระอาจารย์บ่เขียนเบอร์โทรไว้ให้นำเนี่ยค่ะเดี๋ยวแอดขออนุญาตเขียนเบอร์โทรของพระอาจารย์
อ๋อ เอาเขียนก็ได้แม่เขียนก็ได้ เขียนทางใต้ก็ได้
ต่อนี่ค่ะข้างใต้นี้เนาะค่ะเนาะ
แม่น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 
เบอร์ยังคะอาจารย์
082
082
894
894
2517
25172เด้อค่ะพี่น้องเด้อ นี่ครับพ่อแม่พี่น้องนี่กับเบอร์โทรของพระอาจารย์เด้อค่ะทางใต้นะคะ ท่านใด FC ท่านใดที่อยากจะพูดคุยกับพระอาจารย์หรือว่าอยากจะมาซอยเฮ็ดซอยสั่งศาลาพระอาจารย์กะ
แม่น เดี๋ยวกำลังสร้างกุฏิแม่
ค่ะ
สร้างกุฏิ
ค่ะพระอาจารย์ก็กำลังสร้างกุฏิยังบ่แล้วอยู่เด้อค่ะพี่น้องเด้อ
ครับประตู โค้งอ่ะประตูโค้งอ่ะแล้วประตูโค้งอ่ะได้
ค่ะ
ประตูโค้งพากันเฮ็ดแล้ว
ค่ะ
ได้แต่กุฏิแล้วก็โอ้หลายอย่างแม่ลูกจะเฮ็ดก็ได้แต่มันขาดปัจจัยก็ยังว่านั่นแหละ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าอยากร่วมเฮ็ดร่วมสร้างร่วมทำบุญก็ผ่านทางช่องแม่มาก็ได้ผ่านแม่มาก็ได้เนาะ
ค่ะ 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 พูดคุย
หรืออยากโทรมาหาลูกก็ได้
ค่ะ สะดวกก็คือโทษตะสายตรงหาพระอาจารย์ได้เลยค่ะพี่น้อง เบอร์โทรศัพท์กับใต้คลิปด้วยค่ะพี่น้องเด้อ พูดคุยกับพระอาจารย์หัดซอยเฮ็ดซอยสร้างศาลาพระอาจารย์สร้างยังบ่เสร็จค่ะพี่น้องซึ่งยังขาดปัจจัยหลายอยู่ค่ะพี่น้องเอ้ย
แม่น
ท่านใดมี
นี่ลงมือเองนะแม่ลงมือกับไทบ้าน
ค่ะ อ๋อค่ะค่ะ
เฮ็ดคอยเฮ็ดไปถ้าไทบ้านมาจังซี่นะแม่
ค่ะ
เพราะเพิ่นก็ยากเวียกยากงานโยมเพิ่นก็ได้
ค่ะ ค่ะ
ว่าถ้าจ้างสร้างมันก็ขาดปัจจัยคือจังว่านั่น
ค่ะ
ก็จ้างตามยกร่างวางโค้ง
ค่ะ
ก็พากันเฮ็ดเอา
ค่ะ
มันก็คือตัวเลขเนี่ย
ค่ะ
คือว่า ก็ไปพิจารณาเบิ่งเพราะว่าลูกก็มักและมั่นใจเรื่องงวดนี้
ค่ะ ค่ะ
เพราะมันบังเอิญตรงกับพอเราเขียนให้โพด
ค่ะ
มันเป็นเลขบ่หลายตัวพร้อมอย่างนี้เนี่ย เบิ่งทรงก็จังเขียนได้แต่มันเป็นเลขตัวเดียวกันเลขกลับซื่อๆ
ค่ะ เบิ่งเลี้ยวเบิ่งหลายแต่ว่าเลขบ่หลายค่ะพระอาจารย์
มันเป็นเลขตัวเดียวแต่กลับคล้ายๆว่าเป็นเลขกลับให้ซื่อๆลูกบ่ได้กลับแต่ลูกคำนวณมาได้แบบนี้นะมันกลับให้อัตโนมัติได้ต่อ
ค่ะ ค่ะ
ตามตัวนั้นพากันนั้นกลับ6ประตูไว้ก็ดีหรือตัดเลนน้ำก็ดีเด้อ
ค่ะ
7557นั่นแต่ว่า97ตัวนี้ซื้อได้บ่พูดอย่างนี้97 91 75มัน เอาดิ
ค่ะ สำหรับท่านใดเข้ามาแล้วก็แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะ
อย่าไปรอใกล้มืออย่าไปรอใกล้มือสิซื้อบ่ได้
ค่ะ ค่ะพระอาจารย์ว่าอย่ารอไกลมือเด้อค่ะมันสิซื้อบ่ได้ว่าซั่นค่ะพี่น้องค่ะ
เดี๋ยวนี้จะเริ่มซื้อบ่ได้แล้วแบบนี้
ค่ะ โป่งป่างขึ้นมาเดิน วัดพระอาจารย์ก็สิแน่นไปคือเก่าหั่นล่ะค่ะพี่น้อง
แม่น
ได้สิได้ไม่ซอยให้ซอยสร้างพระอาจารย์เนาะค่ะเนาะสำหรับพระอาจารย์เพิ่นก็เฮ็ดศาลายังหาแล้วค่ะพี่น้องค่ะทุนทรัพย์หลายค่ะพี่น้อง ค่ะ
ไปพิจารณาเบิ่งเด้อโยมพ่อโยมแม่
ค่ะ
ลูกก็อยากให้ถือกันทุกคนอยู่ดอก
ค่ะ
จะได้พากันมีกินมีใช้เหลือกินเหลือใช้ก็จะได้มาทานมากินทำบุญทำทานเนาะ
ค่ะ ขอบคุณพระอาจารย์หลายๆค่ะ
ขอให้เจริญเจริญสมดังปรารถนาเด้อโยมพ่อโยมแม่ FC แอดมินหลายๆครับสาธุสาธุ
ขอบคุณค่ะ สาธุพระอาจารย์สาธุค่ะ ค่ะ